สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 397 แล้วนะครับยังไงก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ฝากบอกต่อหน่อยแล้วกันครับ ชมและชอบสนใจตรงไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับลิงก์ไลน์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ชมไม่ชอบถูกใจถามไถ่ราคามานะครับ วันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เริ่มกันกับองค์แรกนะครับ เป็น พระหูยานครับ เนื้อชิน นะครับ หูยานเนื้อชินนะครับ ดู เก่านะครับ นี่หูยานเนื้อชิน ดูน่าจะ มีหลายกลุ่นะพี่นะก็เห็นเขาดูไม่รู้กลุ่ไหนมั่งนะครับ ดูการเทหล่อเป็นแอนเลยนะครับกลุ่วัดปงวัดปืนนะอันนี้น่าจะวัดปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะเพราะว่าผมก็ลองหาข้อมูลอยู่นะครับ มีหลายกลุ่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หูยานนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเก่าครับ ดูว่าขึ้นไขนะครับ นี่ฮะ ขึ้นไขนะครับ หูยานนะครับ น่าจะเป็นพระทางลพบุรีนะครับหรือทาง สุโขทัยก็มีหลายกลุ่นะไม่แน่ใจพูดถูกหรือเปล่านะพี่นะ หูยานนะครับ ก็มีหลายกลุ่นะครับ ยังไม่เก่งนะพี่นะ ยังเรียนรู้เยอะเลยนะครับ ก็ราคาแบ่งปันนะพี่นะนี่ สภาพใช้หน่อยนะดูฮะเท มันมากเลยครับตรงนี้นะดูฮะ หลังลึกเลยนะครับนี่ หูยานนะครับ ดูพิมพ์ทรงผมลองหาข้อมูลดู มีหลายกุแล้วผมไปแวบนะ ผมก็ตามสโลแกนนะครับ เล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ กลุ่วัดปืนก็มีนะครับวัดไม่รู้ทางไหนนะพี่นะ ลองดูแวบๆนะฮะลองดูพิมพ์ ก็เข้าพิมพ์เหมือนกันนะ ครับนี่ เก่าครับมันนะครับ สุดจัดนะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับโอเคผ่านไปองค์แรกนะครับ องค์ต่อไปครับเป็นพระท่ากระดานนะครับ องค์นี้ ท่ากระดานพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะนะครับดูฮะ ไข่ขึ้นสนิมแดงนะครับ ขึ้นทั้งองค์นะครับนี่ บางองค์จะปิดทองลงกลุนะครับ บางองค์ก็ขึ้นจากกลุแล้วปิดทองนะครับ องค์นี้น่าจะปิดทอง ตอนขึ้นกลุมาแล้วค่อยปิดทองนะครับนี่ดูนะครับ นี่ครับดูนะครับนี่ ปิดทองด้วยนะครับ ไขขึ้นนะครับ บางองค์จะมีไข่อย่างนี้บางว่ากรุน้ำนะครับก็ไม่รู้กรุไหนมั่งนะพี่นะขึ้นกรุไหนก็ไม่รู้หรือว่ากรุมันแช่น้ำเขาก็เลยเรียกกรุน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่นะ นะครับนี่ดูฮะ องค์นี้จะน่าจะขึ้นจากกรุแล้วมาปิดทองนะครับ บางองค์นี่ ปิดทองลงกรุนะครับแต่องค์เนี้ย จะเป็นทองทับคราบกรุเก่านะครับก็เลยน่าจะเรียกว่า ปิดทองทับกรุนะครับนะครับ นะครับนี่ นะครับ ดูฮะไขขึ้นนะฮะดูฮะ เก่าครับนะครับ พระท่ากระดานนะครับนี่ฮะ นี่ฮะนะครับ ปึกปักเลยนะครับนะฮะนี่ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อไปครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเดิมนะครับออกวัดหนองหลวงนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับนี่องค์นี้ ผิวหิ่งๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่มาดูครับ นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูว่าคอจะเป็นเอ็นเลยนะพี่นะนี่ฮะดูฮะ คอจะเป็นเอ็นเลยนะครับนี่ เส้นคอนะครับร่องคอลึกนะครับ สังกติคมชัดนะครับนี่ นะครับร่องสังกติลึกนะครับตรงนี้นะผิวหิ่งๆบ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะผิว นะครับนี่ ดูด้านข้างนะครับนี่ ด้านหลังนะครับนี่ ดูฮะน้ำทองดูดีๆน้ำทองนี่ผิวน้ำทองยังอยู่เลยนะครับนี่ ผิวจะกรุหน่อยนะครับนี่ เนี่ยสภาพไม่ได้ใช้เลยนะพี่นะนี่ดูฮะ คราบนะครับนี่ ใต้ฐานตะไบนะครับนี่ มีรอยช่อนะพี่นะนี่นี่รอยขอบช่อนะครับตรงนี้นะครับนี่ รอยช่อจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โฟกัสไม่ทำงานนะครับนี่ ดูครับนะครับ นี่ฮะนะครับรอยช่อนะครับ การชนวนช่ออยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ฮะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่ามีจานหรือเปล่านะพี่นะ ตะไบนี่เป็นตะไบเดิมนะพี่นะตะไบ นะครับนี่ ไม่น่าจะมีตะไบไม่น่าจะมีจานนะพี่นะดูละ เพราะว่าผมก็มองไม่เห็นนะครับ นะครับนี่ฮะไม่เห็นนะครับ บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะพี่นะน้องหลวง บางองค์ก็ไม่มีจานนะพี่นะ องค์ที่ว่าส่วนมาก จะเป็นจานเนี่ยจะเป็นรูปหล่อปั๊มแล้วนะครับส่วนมากจะมีจานแทบทุกองค์นะครับแต่ รูปหล่อเนี่ย บางองค์ก็ไม่มีนะ รูปหล่อน้องหลวงเนี่ยนะครับบางองค์ก็มีนะครับ บางองค์ก็ไม่มี คือเขาสร้างเสร็จแล้วก็ถึงให้เอาไปให้หลวงพ่อจารนะ ครับ ไม่เหมือนกับเหรียญหล่อปั๊มนะปั๊มแล้วก็น่าจะจารตรงนั้นเลยนะครับ หล่อนี่เป็นหล่อโบราณนะครับ คือ น่าจะเป็น แล้วก็เอาไปให้หลวงพ่อบูชาจารให้นะบางองค์ก็ไม่ได้ให้หลวงพ่อนะครับก็คือปลุกเสกแล้วก็แจกจ่ายนะครับ บางทีไม่ได้เอาให้หลวงพ่อจารนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะพี่นะผมก็ว่าตามเขานะครับโอเคผ่านไปเนี่ยฮะตามนี้นะพี่นะนี่ ภาพสวยนะครับนี่ นะครับ น้องหลวงนี่ตัวฐานสูงเนี่ยหลังจะตึงนะครับนี่พี่เห็นไหม องค์จะล่ำกว่าฐานเตี้ยนิดนึงนะครับหลังฐานเตี้ยเนี่ยองค์จะงุ้มๆนะครับ จะเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ฐานสูงเนี่ยจะหลังตรงหน้าอกตรงนะครับหลังตึงนะครับ เนี่ยครับนะครับคอจะเป็นเอ็นเลยนะครับดูว่า นะครับนี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับชอบใจทักทายสอบถามนะครับ องค์ต่อไปครับเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ต้อนะพี่นะองค์นี้ ก็ได้มาเลี่ยมๆเดิมเลยนะพี่นะนี่ ดูครับ เนื้อว่านนะครับดูฮะ นี่ครับในเลี่ยมเลยนะพี่นะเจ้าของเลี่ยมเดิมไว้นะครับ นี่ฮะนะครับพิมพ์ต้อครับนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ต้อนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97พิมพ์ต้อนะครับ ในพิมพ์ที่ว่าเรียกพิมพ์ต้อนี่ก็จะมีแยกย่อยออกไปนะพี่นะหลากหลายพิมพ์นะครับ เหมือนกับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กอะไรพวกเนี้ยนะครับมีแยกปลีกย่อยออกไปอีกนะครับเพราะว่ามีหลายบล็อกนะครับ นี่ครับดูฮะ นะครับนี่ นะครับสวยนะครับสวยเดิมๆครับอยู่ในเลี่ยมเดิมเลยนะพี่นะเนื้อแห้งๆเลยนะครับนี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97พิมพ์ต้อนะครับ นี่ฮะดูฮะ แร่จะไม่เยอะนะพี่นะนะครับนี่มีอยู่เม็ดสองเม็ดนะครับแร่ไม่เยอะนะครับ นะครับนี่ นะครับ องค์ที่ว่าแร่เยอะๆนะครับส่วนมากจะเป็นวัดปราสาทอะไรมั่งนะครับส่วนมากจะโรยแร่เยอะๆนะครับ บางทีถ้าปิดปี97บางทีก็สลบเลยนะครับ เรียกว่าง่ายๆคือเล่นไม่ได้เลยนะครับ ไม่เรียกว่าเล่นไม่ได้แล้วกันขออภัยครับคือ ไม่ค่อยได้ตังค์นะได้ตังค์ยากเลยแล้วกันเรียกว่าได้ตังค์ยากแล้วกันนะองค์ที่ว่า แร่เยอะๆนะครับบางทีนะครับก็แล้วแต่นะพี่นะต้องดูธรรมชาติโดยรวมด้วยนะครับ นี่กำลังสวยเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นขุนแผนเคลือบนะครับ อัมพวันหรือมหาอะไรนะ มาเนี่ยขุนแผนเคลือบนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ มหาธาตุหรืออะไรขุนแผนเคลือบ อัมพวันนะน่าจะกูอัมพวันอะไรเนี่ยเป็นที่ว่าเขาเล่นกัน องค์เป็นล้านอ่ะเนี่ยผมว่าน่าจะใช่นะแต่ว่าผมเอาไปถึงล้านนะพี่นะ <laughs> ราคาแบ่งปันกันนะเพราะว่าเรายังไม่เก่งดูยังไม่จบนะครับนี่ดูฮะ สวยนะพี่นะ อย่าทำเป็นเล่นนะพี่นะนะครับนี่ ขุนแผนเคลือบนะครับนี่ นะครับเขาว่าที่สวยนี่องค์นี้ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะพี่นะ นะครับเป็นล้านนะเขาว่าเนี่ยฮะดูฮะ ขุนแผนเคลือบนะครับนี่ดูฮะพี่ เลี่ยมเดิมนะครับดูยาง น้ำเคลือบนะครับนี่แห้งๆนะครับ ลานธรรมชาตินะครับนี่ ดูฮะพี่นะ ครับก็พระมันอยู่กับมือใครแค่นั้นแหละพี่นะ ครับคนที่ว่าเขามีฐานลูกค้าหรือก็ ดูเก่งจริงเป็นจริงนะแล้วก็ขายจริงนะครับขายได้จริงด้วยนะบางทีเนาะ ก็ต้องว่าต้องยอมเข้านะฝีมือเขานะครับผมก็ฝีมือน้อยก็เอาแค่นี้แหละเปิดราคาเบาๆแบ่งปันนี่แหละนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับน้ำเคลือบก็จะออกมาด้านหลังมั่งนะครับเวลาจุ่มก็น่าจะจุ่มกดพิมพ์เสร็จน่าจะจุ่มลงไปอย่างนี้นะพี่นะครับน้ำยาเคลือบก็จะอยู่ในประมาณนี้แล้วก็มาผึ่งนะครับ เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อดินผสมผงนะไม่ใช่ดินล้วนหรือ ไม่ใช่ดินล้วนนะพี่นะเขาว่ากันว่านะจะเป็นดินผสมผงนะพี่นะนี่เนื้อจะออกโซนนวลนะครับไม่ใช่ดินล้วนนะพี่นะ ครับนี่ สวยสวยพี่องค์นี้บอกเลยนะครับ นี่ ถ้าเป็นเรือก็เข้าท่าละนะผมว่านะครับถ้าเป็นเรือก็ต้องเรียกว่าเข้าท่าเลยนะครับ นี่ฮะดูเอานะครับ ดูฮะน้ำยาน้ำเคลือบเนี่ยโอ้โหเก่าจริงนะครับดูฮะ นะครับนี่ในสายตาผมนะว่าโอเคละนะครับชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อไปครับเป็นปิดตานะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่ พิมพ์กลางนะผมดูองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะพี่นะนี่หลังแบบนะครับเป็นผงนะครับคลุกลักจุ่มลักนะพี่นะแล้วจะเดิมทีนะจะ น่าจะมีการไปลงชาติมาด้วยนะพี่นะครับนี่ดูครับน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะพี่พิมพ์เนี้ยนะครับนี่ ดูครับ ปิดตาเนื้อผงคลุกลักจุ่มลักนะครับ แล้วก็น่าจะมีลงชาติมาด้วยนะครับดูตามซอกนะครับ มีชาตินะครับมีอะไรด้วยนะครับนี่ ดูฮะนี่ฮะ เป็นบางองค์แก่ผงนะครับก็มีนะครับนี่เห็นไหม เนื้อจะเปิดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม เนื้อผงคุกลักจุ่มลักนะครับบางองค์ก็ ออกเหลืองๆออกน้ำตาลก็มีนะครับบางทีแก่ลักก็จะดำทั้งองค์เลยก็มีนะครับบางองค์ผงล้วนก็มีนะครับ ต้องดูดีๆดูว่านะดูธรรมชาติเอานะพี่นะ ที่ผมส่องพระกรุ นะครับดูสัก นี่ครับดูครับ ตามซอกตามอะไรดูครับน่าจะมีการลงชาติมาด้วยนะครับ นี่ครับนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์กลางนะผมดูน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะ ดูนะครับนี่ นะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะพี่นะ นะครับ นี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์กลางหลังแบบนะครับนะพิมพ์กลางหรือพิมพ์ใหญ่ไม่รู้นะแต่ผมดูน่าจะเป็นพิมพ์กลางหรือเปล่านะครับ นี่ฮะเพราะว่ายังไม่เก่งเรื่องพิมพ์นะครับ ก็มั่วบ้างนะครับพี่นะ ครับดูชอบใจทักทายสอบถามราคามา องค์ต่อไปครับปิดตาหลวงพ่อโตนะครับวัดเนินนะครับนี่องค์นี้เนื้อแก่ว่านนะครับนี่เนื้อนะครับ ตรงนี้มีรอยจิกนะครับ น่าจะงัดออกจากพิมพ์นะครับนี่ นะครับนี่ นะครับ เนื้อน้ำแก่ว่านนะครับดูฮะ นี่ฮะผิวก็อาจจะโดนขี้ฝุ่นขี้อะไรมั่งนะพี่นะพระบ้านเวลาจับอะไรนะครับ คนนู้นจับคนนี้จับนะฮะอาจจะเลอะนะครับนี่แต่ว่าไม่มีชำรุดหักซ่อมนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเนินนะครับ ก็มีพิมพ์นี้ก็มีหลายพิมพ์นะพี่นะเฮ้ยอะไรแบบๆน่าจะตัวกินแมงตัวกินพระนะพี่นะ ไปไหนแล้ว ขึ้นมือผมแล้วนะครับ นี่ นี่ฮะตัวกินพระนะครับ แล้ว มาจากไหนไม่รู้เนี่ยไม่รู้มาจากองค์ไหนนะพี่นะไปไหนแล้ว หายไปเลย นะครับส่วนมากจะกินแต่พระแท้ด้วยนะครับเนี่ยครับ ตัวกินพระเนี่ยนะครับ นี่ดูครับ พอดีไต่มือผมแล้วไปไหนไม่รู้นะพี่นะ ตัวกินพระนะครับ ชอบกินพวกเนื้อผงนะพี่นะนี่ฮะปิดตานะหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เขาซ้อนเขายกอะไรนะพี่นะประมาณนั้นนะครับนี่แข้งซ้อนอะไรพวกนี้มีหลายพิมพ์อยู่นะพี่นะ ครับ เนื้อจะแก่ผงนะครับตรงนี้ นะครับผงเกสรผงอะไรนะพี่นะประมาณนั้นนะครับนี่ ปิดตาหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนนะครับองค์นี้นะครับ เก่าครับนี่ครับดูครับเนื้อว่านเก่าครับว่านล้มแล้วนะพี่นะนี่ดูครับ ว่านออกแดงๆนะครับเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ นี่ดูฮะบางทีมี ใหญ่ๆเหมือนเปลือกไม้นะครับ นี่พี่เห็นไหม ดูดีๆตรงนี้เหมือนจะมีเม็ดลักด้วยนะครับ ผมเจอบางองค์อะที่ว่า คล้ายๆว่านบดใหม่นะบดจะ ว่านจะเป็นละเอียดละเอียดเม็ดเม็ดเท่าๆกันเลยแต่องค์เนี้ยมันหยาบๆหนาๆเนี่ยไม่เท่ากันนะพี่นะ เหมือนแบบลักษณะการบดน่าจะเป็นเครื่องบดแบบโบราณนะครับ ก็คือว่านโบราณนะคือบด การสร้างมีอายุโบราณนะครับอาจจะบดนะประมาณนี้บางองค์เนี่ย สร้างมาเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำอะไรเนี่ยมัน การบดอาจจะบดสมัยใหม่บดเครื่องนะอาจจะทำหรือว่าย้อนยุคก็ไม่รู้นะพี่นะบางองค์เนี่ยผมเห็นนะครับ เนี่ยแต่องค์เนี่ยดูฮะ ว่านอะไรผมดูแล้วเข้าท่าอยู่นะ ครับนี่ ฮะดู นี่ตรงนี้น่าจะเป็นเม็ดลักนะพี่นะเห็นไหมตรงเข่าตรงข้อศอกเนี่ยตรงเนี้ยนะครับนี่นะครับดูอะไรธรรมชาติด้วยนะครับ น้ำว่านเนี่ยมันจะขึ้นผิวนะพี่นะอายุเป็น10เป็นร้อยปีเนี่ย มันจะขึ้นผิวพอโดนสัมผัสโดนอะไรเนี่ย น้ำว่านพวกนี้มันจะล้มนะก็คือมันจะเคลือบไปในผิวเลยนะครับ เวลาโดนจับโดนอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าว่านมันล้มนะครับเนี่ย มันก็จะเคลือบตามผิวไปเลยนะครับ ถ้าไม่โดนจับเนี่ยก็ขึ้นไขขึ้นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ นะครับ ลักษณะเปรียบเทียบง่ายๆลักษณะการผุดกันอะไรของว่านก็เหมือนกับปิรันนะครับ ถ้าไม่จับเนี่ยมันก็เป็นเม็ดปนก้อนขึ้นเลยนะครับ ถ้าจะจับบ่อยๆหรือโดนความร้อนอะไรนะมันจะล้มนะครับ มันจะเคลือบไปตามผิวอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับ ปิดตาแข้งหมอนนะครับหลวงปู่จีนนะครับ วัดท่าลาดนะครับฉะเชิงเทรา8 ริ้วนี่เองนะครับ ท่านก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่แก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ศิษย์กับอาจารย์นะครับ เนี่ยอาจจะเป็นองค์ต้นแบบนะครับโอ้เรียกว่าต้นตำรับนะครับ ปิดตาผงคุกลักก็ว่าได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ สมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อแพรนะครับพิมพ์ลึกนะครับ องค์นี้บ้านๆเลยนะดูผิวนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ลึกนะครับ24กว่าๆนะพี่นะหลวงพ่อแพรนะครับ สมเด็จของท่านนะครับ เป็นสมเด็จเป็นหล่อนะ เนื้อทองผสมดูนะครับ ผิวเนี่ย ตามซอกนะครับโอ้โหนะครับ ดูคราบหล่อตะกันนะครับ หล่อโบราณนะเป็นพระหล่อนะครับ ดูตะกันขึ้นอายุผ่านไปนะครับยันลึกนะครับ เป็นพิมพ์ลึกนะฮะดูครับ คราบตะกันครับอะไรนะมีอายุเลยนะครับ นี่ตะไบเดิมนะพี่นะ เนี่ยดูกันนะครับ ดูรอยตะไบรอยแทงนะครับนี่ นะครับ นี่ ดูคราบไคลคราบสนิมนะครับคลุมเดิมๆเลยนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับนี่นะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ พิมพ์ลึกนะครับ249กว่านะพี่นะครับนี่ ชอบใจทักทายสอบถามราคามา องค์ต่อไปนะครับองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะครับ เป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียม วัดน้อยนะองค์นี้น่าจะฝากกลุ วัดสุวรรณอะไรนะเขาว่านะมี2กลุนะพี่นะครับองค์นี้น่าจะออกกลุวัดสุวรรณ นะครับ นี่ฮะดูฮะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับปึ๊กๆเลยนะครับดูฮะ น่าจะเป็นวัดสุวรรณหรือเปล่านะครับก็ พี่ๆดูเอานะครับ นี่ งบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับน่าจะออกวัดสุวรรณนะวัดฝากกลุหรือลงกลุวัดสุวรรณอะไรเขาว่านะก็มี2กลุนะครับประมาณนี้นะครับพระมีตะเข็บนะพี่นะเป็นตะเข็บในรอยช่อตรงนี้นะครับนี่ รอยช่อเทช่อนะครับก็จะมีรอยหลายรอยหลายช่องนะพี่นะโลหะเข้าโลหะออกนะฮะก็เจาะรูตามธรรมชาตินะฮะ ภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือเจาะรูนะครับเวลาเทโลหะมันจะไหลออกข้างนะครับมันจะได้เต็มแม่พิมพ์นะครับนี่ สวยสมบูรณ์ครับนะครับโอเควันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงนี้นะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องหน่อยแล้วกันครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์ add ไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ มีมาแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามน้องหน่อยแล้วกันนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ